ชีวิต ของพวกเรา คิดดีๆแล้ว ก็เท่านั้น สุขบ้าง ทุกข์บ้าง สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง โกรธเกลียดกันบ้าง ก็รอแค่ความตาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ในชีวิตของเรา เราผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ในแต่ละวันในแต่ละวัน ถ้าเราปลง สังขารอนิจจังของเราได้ว่า ที่เราทำ อยู่ทุกวันนี้ วันเดือนปีเปลี่ยนไปอยู่ได้ตลอดเวลา ที่มันหมุนเวียนเปลี่ยน ไปตลอดเวลานั้น ก็ไม่ได้เพื่ออะไรเลย เพื่อรอความตายเท่านั้น ก่อนที่ชีวิต ของพวกเราจะตายลง เราเคยถามใจ ตัวเราเองบ้างหรือยังว่า เราเคยซ้อม ตายก่อนตาย บ้างหรือเปล่า เพราะตายไปแล้ว ชีวิตของพวกเราทุกคนนั้น ไม่สามารถ ที่จะขนแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เอาไปได้เลย นอกจากบุญกุศลเท่านั้น ที่จะติดตามตัวเราเหมือนเงาตามตัว ไปทุกภพไปทุกชาติ มาคิดคิดดู วันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ทำกุศลกรรมคือความดี ไว้บ้างเลย เราให้พระอาทิตย์พระจันทร์นั้น กลืนกินชีวิตเราไป
ทำไมผม
ได้ตลอดเวลา
เดี๋ยวจะสับสน
ขอให้เราคิดถึงความตาย
เพื่อน
ถ้าเราคิดถึงความตาย ให้เราคิดว่า เราจะไปอิจฉาริษยาใครทำไม เราจะไปโกรธ ไปเกลียดใครเขาทำไม อโหสิกรรม ให้อภัย ตอนที่เรามีชีวิตดีกว่า ดีกว่าเราไปอโหสิกรรม ตอนที่เขาตายไปแล้ว เพราะว่าคนตายไปแล้วนั้น ไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อเขาไม่รู้เรื่องเราไปขออโหสิกรรม มันก็ไม่มีความหมายอะไร แต่ถ้าพวกเรานั้น รู้จักคำว่าอโหสิกรรม ให้อภัย กันเสียเมื่อตอนที่ เรายังมีชีวิตอยู่ นั่นแหละ เรียกว่าอโหสิกรรม ไม่จองเวร ผูกพยาบาทอาฆาตมาตร้ายใคร ถ้าเราปลงชีวิตเราได้ เราจะมีความสุข เพราะเราไม่เกลียดไม่โกรธใครไม่อิจฉาริษยาใคร มองทุกอย่างเป็นธรรมชาติว่า สุขทุกข์ก็เป็นเรื่องธรรมดา ผิดหวังสมหวัง ก็เป็นเรื่องธรรมดา นี่แหละชีวิต แต่ถ้าเราพยายาม ฝึกประพฤติปฏิบัติ ฝึกธรรมะบ้าง เราก็อาจจะมีความสุข เพราะว่าบุญนั่นเป็นที่พึ่งของเรา ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ถ้าเราทำกุศลความดีเอาไว้ เมื่อถึงเราตาย เราก็จะมีความสุข